สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาปลูกชวนชมนะคะ รากตะขาบแล้วใช้ทรายเป็นตัวล่อรากนะคะ ให้รากเดินเร็วนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกๆก็เหมือน ปกตินะคะ ก็คือรองพื้นด้วยกากมะพร้าวก่อนนะคะ แล้วก็เติมวัสดุปลูกลงไป แล้วก็ทำเป็นโพนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทำเป็นโพนขึ้นมาเพราะว่าเราจะปลูกเป็นรากตะขาบนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยให้ใช้ทรายนะคะทรายที่ผสมน้ำ นะคะ ที่ผสมน้ำแล้วพอปั้นได้ประมาณนี้นะคะทำเป็นโพนทับลงบนวัสดุปลูกนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทรายเนี่ยจะช่วย ทำให้รากเดินเร็วขึ้นนะคะ ทับลงไปเลยค่ะ แล้วก็ ปั้นเป็นรูป ให้เป็นโพนๆขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ แล้วก็ โรยด้วยปุ๋ยละลายช้า นิดหน่อย นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาพระเอกเราลงไปนะคะ ที่แต่งรากแล้วก็แขวนไว้จนรากเขียวแล้ว แล้วก็นิ่มนะคะ นี่ค่ะ ตัดแต่งรากเรียบร้อยแล้ว นะคะ แล้วก็เอาลงวางลงไปเลยค่ะ นะคะ แล้วก็จัดรากนะคะ ให้จัดรากทุกครั้งที่เราวางที่เราเปลี่ยนกระถางแล้วก็เอาลงปลูกใหม่นะคะ เพราะว่ารากเขาจะได้ตรงแล้วก็ไปตามที่เราต้องการ นะคะ อย่าลืมคือโรยปุ๋ยละลายช้าก่อน เขาจะได้ มีอาหารได้เลยถ้ารากเดินนะคะ ค่ะ วางแบบนี้ แล้วก็ ยึดรากอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยทราย วางทับรากลงไปเลยค่ะ ค่ะ นี้ก็ปิดหน้าทรายด้วยวัสดุปลูกนิดหน่อยค่ะ ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในการปลูกโดยการใช้ทรายล่อรากให้เดินเร็วขึ้นนะคะ สุดท้ายก็เหมือนเดิมค่ะ โรยหน้าถางด้วย กาบมะพร้าวสับเล็ก อย่างนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ปลูก รากตะขาบโดยใช้ทรายเป็นตัวล่อรากนะคะ พอรากเขา ทำงาน เขาก็ ทะลุทรายแล้วก็ สามารถไปหาอาหารได้เร็วขึ้นนะคะ ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ